เรื่องศีลห้าเนี่ยก็เคยรับกันมายาวนานนี่ว่าเป็นประเพณีนิยมกันมา ทีนี้คนรับศีลห้ารับได้แต่การปฏิบัติต่อศีลห้านั้นปฏิบัติได้หรือยังอันนั้นมันก็ยากพอสมควรนี่แหละ ต้องใช้เวลาพอสมควร การจะรักษาศีลห้าให้มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ต้องใช้เวลา ส่วนมากเราจะอาศัยแต่ว่ารับศีลแล้วจะเป็นศีลขึ้นมาอันนั้นไม่ใช่ เหมือนกันกับอาหารหรือข้าวที่เรา เก็บเกี่ยวขึ้นมาใส่เหล้าใส่หลองไว้แล้วเนี่ย เอามากินไม่ได้ มันต้องไปทำพิธีกรรมอย่างอื่นเอาไปบดเอาไปสีไปต้มไปหุงซะก่อนจึงจะกินได้ หรืออาหารการกินต่างๆพวกเนื้อต่างๆจะมากินเลยก็ไม่ได้ต้องไปดัดแปลง อย่างอื่นมาก่อนจึงกินได้ นี่ศีลก็เหมือนกัน เมื่อรับไปแล้วเนี่ยจะเป็นศีลยังไม่ได้มันต้องไปดัดแปลงของศีลให้เป็นศีลภายในจริงๆจึงจะรักษาได้ เมื่อการจะรักษาศีลห้าให้มีความบริสุทธิ์ได้ไม่ใช่จะรักษาพร้อมกันทั้งหมด ถ้าจริงๆแล้วให้เขาเป็นเป็นเป็นก็เป็นค่อยไป เพื่อว่าศีลห้า ตัวอย่างศีลตัวปานาทินากรรมเนมุสาสุราทั้งห้าตัวเนี่ย ถ้าที่จริงถ้าเราต้องการจะรักษาศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ควรจะรักษาทีละตัวไปมันดีที่สุด คือเป็นปีก็แล้วกัน พอเป็นปีเอา ปีหนึ่งรักษาตัวหนึ่ง ปีหนึ่งรักษาตัวหนึ่ง ห้าปีก็สามารถจะได้ห้าตัว แต่ละตัวแต่ละตัวนั้นให้รักษาได้เต็มที่ เพราะว่าศีลตัวปาณาติบาตเนี่ย เราจะรักษาอย่างไรให้ศีลตัวปาณาติบาตมีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ เพียงรับอย่างเดียวไม่พอ มันคือสร้างธรรมขึ้นมาเป็นตัวรองรับของศีล ถ้าไม่มีธรรมรองรับของศีลเอาไว้เนี่ยศีลจะอยู่ไม่ได้ เพราะศีลอาศัยธรรม อะไรเป็นตัวรองรับศีลนั่นคือสร้างความรัก พยายาม อบรมสั่งสอนใจตัวเองให้มีความรักกับคนอื่นสัตว์อื่นให้มากที่สุดที่จะมากได้ มองเห็นสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันทุกวันนี้ ให้เหมือนกับเป็นทายาทของเราเหมือนเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนตายแก่กับเราทั้งนั้น ทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วทุกตัวสัตว์เกิดขึ้นมาแล้วทุกตัวสัตว์ไม่อยากตายเพราะคนอื่นฆ่า ตัวเราเช่นเดียวกันไม่ต้องการให้คนอื่นคนใดคนฆ่าเราให้ตายไป ที่เรามีหลายคนพูดว่าเออสัตว์เดรัจฉานเขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์อันนั้นเราพูดกินเขาต่างหาก เราพูดเพื่อกินเขา ออกตัวเพื่อกินเขาเท่านั้นเอง แท้จริงสัตว์ทั้งหมดนั้นเขาไม่ได้พูดอย่างนี้ ไม่มีสัตว์ตัวใดในโลกนี้เขาจะประกาศว่าข้าพเจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์เขาไม่เคยพูดเลย แต่เราพูดเองต่างหากล่ะ นี่ลักษณะ ตัวศีลตัวปาณาติบาต หรือหากว่ามีคนใดคนหนึ่งหรือมีสัตว์หรือมียักษ์ ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาเกิดขึ้นมาในยุคนี้แต่เขาประกาศกันว่ามนุษย์ทุกคนเป็นอาหารของยักษ์ ได้แล้วนะคนจะกลัวไหมไม่ต้องกลัวด้วยกันทั้งนั้น นี่คำว่าคำพูดที่ว่าเราว่า อาหารสัตว์ทุกตัวเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์อันนั้นไม่เราพูดเองต่างหาก เราพูดไปกินเขาต่างหากนะอันนั้นอันไม่เป็นธรรม เนี่ยสัตว์ทุกตัวเกิดขึ้นมาแล้วเขาไม่ต้องการจะจะตายเพราะคนอื่นฆ่า เราก็ไม่ต้องการเพื่อให้คนอื่นฆ่าเขาให้ตายเช่นเดียวกัน ฉะนั้นการจะรักษาศีลตัวปานาต้องนึกถึงอกเขาอกเรา อกเขาอย่างไรอกเราก็ต้องอย่างนั้น ให้มันเหมือนกัน ฉะนั้นต่างคนต่างเกิดขึ้นมาต้องว่าให้มีความรักกัน ฉะนั้นเมตตาคือต้องความรัก โลกนี้มันมีความรักต่อกันอยู่แต่ความรักมันน้อยไป มันไม่พอ แต่ความรักมันอคติอยู่มันไม่เป็นเป็นไม่เป็นธรรม มันจะว่า อาศัยตัวศีลห้าตัวปาณาติบาตมันจะมาให้ความรักทั่วๆไป ที่ว่าสัตว์ทุกตัวมองชีวิตเขาชีวิตเราต่อกันได้หรอฆ่ากันไม่ลงนั่นคือเมตตาเมตตาธรรม คือสร้างเกิดความรักขึ้นมากับใจตัวเองให้ได้ ถ้าเราเห็นสัตว์ต่างๆเกิดขึ้นมาเรามีความรักกับสัตว์อยู่แล้วอย่างนี้ คนนั้นจะไม่ฆ่าสัตว์หรือไม่กล้าฆ่าสัตว์ ถ้าไม่กล้าฆ่าสัตว์อย่างนี้การรับศีลตัวปาณาติบาตมันก็ง่ายขึ้น ดีขึ้นเท่านั้นเองนี่มันง่าย การรักษาศีลห้าตัวปาณาติบาต ตัวอย่างตัวทินนาเช่นเดียวกัน นี่ก็ต้องสร้างฐานธรรมะขึ้นมารองรับเช่นเดียวกัน นั่นคือว่าการุณาธรรม สงสารเขา สิ่งของที่คนอื่นคนใดหามาได้ทั้งหมดนั้นเขาก็หาได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเขา เหนื่อยล้าหลังสุภาพหน้าสุดิน ก็จะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสิบบาทเหนื่อยเหนื่อยมาละขนาดไหนเราเป็นรักของเขามาตอนนั้นมันเหมาะสมหรือยังอายหรือสงสารเขาหรือยัง คือเราเกิดความสงสารก็ว่า ถ้าว่ามีคนใดคนหนึ่งมารักเอาสิ่งของของเราไปแล้วเนี่ยเราก็เสียดายของของเรา ทีนี้ของเขาก็เสียดายเช่นเดียวกันแต่เราไปรักของเขาเขาก็เสียดายของเขาอย่างนั้น นี่คือนึกถึงอกเขาอกเราอย่างนี้ จึงไม่กล้าจะรักสิ่งของคนใดคนหนึ่งมาเป็นของเรา นี่ก็ว่าสร้างฐานธรรมคือความสงสารคนใดคนหนึ่ง ขึ้นมาแล้วนะแต่รักของใครไม่เป็นคนนั้น ตัวรักษาศีลตัวอทินนาก็ง่ายขึ้น ตัวอย่างศีลตัวกามเมเนี่ย ศีลตัวกามเมก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องสร้างขึ้นมาคืออะไรคือหิริธรรม ให้มีฝึกใจให้เกิดความสำนึกว่าความละอาย ละอายในการทำชั่วของตัวเอง ให้สำนึกได้ว่าเราเนี่ย เป็นมนุษย์ที่เลิศที่ประเสริฐที่มีปัญญาที่ฉลาดเฉียบแหลมกว่าสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทในโลกนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราจะควรหรือที่จะไปเลียนแบบสัตว์เดรัจฉาน พวกสัตว์ต่างๆเขาทำกันเห็นกันทั่วไปพวก บัวพวกควายสัตว์ต่างๆเขาทำกันนะเขาอายกันไหมเขาไม่อายกันเขาทำกันได้ตามภาษาสัตว์ ทีนี้มนุษย์เราจะสมควรทำอย่างนั้นไหม เรามนุษย์มนุษย์ที่ดีได้เนี่ยควรทำอย่างนั้นไหม ถ้าเราสำนึกมาคือละอายในการทำชั่วอย่างนั้น เดี๋ยวนี้เรื่องการ ล่วงเกินศีลตัวกรรมเมเนี่ยมันมีเพิ่มปริมาณมากขึ้นในยุคนี้มากขึ้นในยุคนี้ ไม่ใช่ลดลงแล้วมากขึ้นด้วย เพราะคนไม่มีธรรมตัวนี้เองขาดหิริความละอายแก่ใจตัวเอง เดี๋ยวนี้มี ทางนักวิชาการต่างๆเขาได้ไปสำรวจ ทั่วประเทศไทยของเราเนี่ย จำนวนที่คนล่วงละเมิดศีลข้อนี้มันมากมายเหลือเกิน จึงให้ก่อให้เกิดเป็นเอดส์เป็นโรคเป็นภัยต่างๆมากขึ้นมากขึ้น แต่ก่อนโรคเอดส์ต่างๆมันอยู่ตามคนทำธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวนี้โรคเอดส์มันขึ้นเข้าอยู่ในวงการของสังคมผู้มีหน้าที่การงานราชการ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในราชการ ตัวอย่างอาตมาเองเนี่ยเป็นคนที่เป็น พูดง่ายๆแบบเป็นเป็นส้วมก็แล้วกัน หูอาตมาเป็นส้วมอย่างหนึ่ง สำหรับรับฟังถ่ายทอดของคนที่รับข้อมูลมาให้ฟัง เดี๋ยวนี้ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวรับเคราะห์ตัวสำคัญที่สุดเลยในยุคนี้ คือผู้เป็นสามีเนี่ยเป็นนำโรคภัยต่างๆจากภายนอกคือโรคเอดส์เข้ามาสู่ครอบครัวของตัวเองมากขึ้นมากขึ้น เขารวมสถิติแล้วตอนนี้มันมากขึ้นผิดผิดธรรมดา คือไม่นึกว่า ครอบครัวเราเป็นอย่างไรก็ไม่นึก นี่หลายคนเขาทำอย่างนั้น ตัวอย่างเป็นทหารก็ดีตำรวจก็ดีราชการอื่นอะไรก็ดี ไปเล่นเตะเตะอะไรมากมายก่ายกองเหลือเกินซ้ำซ้อนมากมายก่ายกองเหลือเกินทำให้โรคเอดส์ติดมา เมื่อติดมาแล้วก็มาแผ่ขยายในครอบครัวตัวเองเดี๋ยวนี้มันมากเหลือเกินในยุคนี้สมัยนี้ มันเป็นปกติเกินไป ถ้าเป็นอย่างนี้ใครจะรักษาให้รักษาไม่ได้เลย ตัวอย่างผู้หญิงไม่มีทางไม่มีทางอื่นต่อรองได้ ก็เพียงแค่น้ำตาออกทุกวันไหลทุกวันนั่นเอง อันนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะผู้พ่อบ้านนั่นเองไม่ขาดความระวังขาดความสำรวมในศีลข้อนี้ จึงนำเรื่องไม่ดีไม่งามต่อเข้ามาหาครอบครัวตัวเองหาลูกหาเมีย จึงมีความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายมากมายพอสมควรในราชการของเมืองไทยของเรายุคนี้สมัยนี้ อันนี้เขาจะฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าทั้งหมดไปเตือนลูกน้องเอาไปบ้าง อย่าประพฤติในธรรมส่วนนี้มากขึ้นเกินไปนะ มันไม่ดี นี่คือส่วนหนึ่งที่ว่าศีลตัวปันอาสวะตัวกรรมเมเนี่ยเราควรนำมาปฏิบัติเสีย มันไม่ เลือดเลืออะไรหรอกเรื่องเหล่านี้แต่เป็นเพราะความหลงของตัวเองเท่านั้นเอง นี่ศีลตัวกรรมเอง ศีลตัวมุสาต่อไปก็ลักษณะ ทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องการความจริง โดยกันทั้งนั้นแต่ทำไมคนนั้นจะหาพูด ประจบประแจงหรือพูดบางสิ่งบางอย่างไม่มีสาระประโยชน์ทำให้เกิดอื่นคนอื่นเสียหายจากการพูดของเรา ในลักษณะการพูดเนี่ยคนคนพูดไม่มีคุณธรรม พูดไปแล้วไม่ไม่มีการรับผิดชอบในคำพูดของตัวเองคือพูดไปแล้วไม่มีเหตุผลอะไรเลยเสียหายทั้งขึ้นทั้งล่อง นี่คำพูดที่พยายามให้พูดความจริงให้มากขึ้นนี่ นี่คือสิ่งที่ว่า เป็นศีลข้อนี้ควรจะรักษา ศีลตัวข้อที่ห้าตัวอย่างศีลตัวตัวสุรา อันนี้ก็ลักษณะที่ว่า จะรักษาทีเดียวไม่ได้ เห็นใจเหมือนกันสำหรับผู้คนเคยมาแล้ว แต่คือไม่มองไม่ไม่เห็นโทษของสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพื่ออนาคต ก็จริงอยู่ในชาตินี้เราไม่มองเห็นโทษก็จริงแต่ชาติหน้าเราจะเห็นโทษ ฉะนั้นคนเราทุกยุคยุคนี้สมัยนี้ ความแตกต่างของคนทำไมไม่แตกต่างกันแตกต่างเรื่องอะไรแตกต่างเรื่องความฉลาด สติปัญญาฉลาดเฉียบแหลมทุกวันเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะอะไรเพราะแตกต่างกันตัวนี้ ถ้าบุคคล ที่กินเหล้าเมายามากมายในขณะนี้ยุคนี้อยู่แล้วเนี่ยกินกินได้นะ แต่ชาติหน้าจะรับผลผลคืออะไรคือเป็นคนโง่เอง เป็นคนโง่ความฉลาดเฉียบแหลมทางสติปัญญาไม่มี นี่ผลกรรมอย่างหนึ่ง เป็นคนที่เบอเบอบ้าบ้าบอไปธรรมดาดังเราเห็นกันที่ทั่วไปนั่นนะก็ว่าคนเป็นเศษของกรรมสินตัวนี้ออกมาในอดีต เกิดมายุคนี้ก็เป็นคนที่ว่าสติปัญญาไม่ดีจำหนังสือก็ไม่เก่งจะพิจารณาอะไรก็ไม่แยบคายไม่โดดเด่นเลย นั่นคือว่าโทษแห่งตัวโซลาตัวนี้ เขาว่ากินน้อยเป็นบ้าน้อยกินมากเป็นบ้ามาก อันนี้ก็ไม่ห้ามหรอก แต่ให้เราสำนึกเอง เราจะรักษาได้ไหมรักมาได้ก็แล้วแต่ตัวใครตัวมัน